วิธีซื้อเกมบน Steam นะครับ ใครยังไม่เคยซื้อเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาซื้อครับผม ตามนี้เลยไม่ยาก อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเจ้าตัวโปรแกรม Steam Login ID ตัวเองเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นให้เรากดไปในส่วนของเกมที่เราต้องการจะซื้อเลยครับผม หรือใครจะ search ตรงนี้ก็ได้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ย ครั้งนี้ที่ผมจะทำให้ดูผมจะซื้อเจ้าตัว Wallpaper Engine นะครับปึ๊บเขาลดราคาอยู่พอดีนะครับ ก็กดเข้ามาที่เจ้าตัวโปรแกรมหรือเกมนั้นครับผม จากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เขาจะมีปุ่มที่เขียนว่าหยิบใส่รถเข็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้ามาได้เลย และให้เพื่อนๆสังเกตที่ช่องนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นสำหรับบัญชีของฉันนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครต้องการจะเลือกเกมอื่นด้วย ให้กดที่ดำเนินการเลือกซื้อต่อไป แล้วก็ไปเลือกเกมกดเพิ่มเข้ามาในตะกร้าให้เรียบร้อยนะ แต่ของผมเนี่ยจะซื้อแค่อันเดียวนะครับ ก็กดที่ดูรถเข็นของฉันปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็ตรวจสอบรายการของเราให้ถูกต้องนะครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใช่แล้วให้กดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับดำเนินการไปยังการชำระเงิน ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการชำระเงินนะครับ ถ้าเกิดของเพื่อนๆมีเงินอยู่ใน Steam Wallet อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเลือก Steam Wallet เนี่ยได้เลยนะ Steam Wallet ก็คือเงินที่อยู่ในคลังของ Steam อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดของใครไม่มีนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ครับผมปึ๊บ และเลือกได้เลยนะว่าเราต้องการจ่ายผ่านช่องทางไหนนะครับ ตอนนี้ก็คือสะดวกมาก สามารถจ่ายผ่าน True Money ก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือใครจะจ่ายผ่านธนาคารออนไลน์ก็เลือกเป็นอันนี้ครับผมเดี๋ยวผมลองกดให้ดูที่ True Money นะครับปึ๊บ สมมติว่าใครเลือก True Money ก็ให้กดที่ดำเนินการต่อตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็กดไปที่ปุ่มนี้นะครับ จากนั้นทำตามขั้นตอนของเขาได้เลย แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะซื้อผ่านเจ้าตัว Steam Wallet ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้เป็น Steam Wallet ครับผมปึ๊บ แล้วกดที่ดำเนินการต่อ จากนั้นให้เราติ๊กถูกที่ช่องนี้ครับผม ฉันยอมรับข้อกำหนดของ Steam และกดที่คำว่าสั่งซื้อได้เลย ถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยและเราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าการซื้อสำเร็จเนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อของคุณแบบนี้ และตรงนี้นะครับ เกมของเราไปอยู่ตรงไหนใช่ไหม ให้เราสังเกตที่ปุ่มคลังทางด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลย เจ้าตัวเกมก็จะมาอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มีเกมเยอะเนี่ยสามารถกดตรงนี้นะ แล้วก็หาได้เลยครับผมในตัวอย่างผมซื้อเจ้าตัว Wallpaper Engine ไปนะครับ ตรงนี้เราก็กดลงมาปุ๊บ และก็กดติดตั้งลงบนคอมของเราได้เลย จากนั้นเมื่อติดตั้งเสร็จเราก็สามารถเล่นได้เลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ใครทำแล้วติดปัญหาสงสัยยังไงมาพูดคุยกับผมได้นะฮะ และในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ